โอ้นั่งก่อนเดี๋ยวรอรถแห่มาก่อน
ได้โอกาสได้โอกาส ลงหลังช้างแล้วได้โอกาส
เอานั่งลงไปกราบพระก่อนบันได
มันไม่มีที่ลงก็บันได
นี่บันไดนี่เอามาแล้วนี่แม่เอาบันไดมาแล้วนี่ ไปไหม
ต่ำเกิน บันไดต่ำเกิน
ตรงนี้ได้ไหม
รอรถแห่ก็ได้ไม่เป็นไร
รอรถแห่มาก่อน
เหยียบบนตู้ได้ไหมมา
บนตู้ก็ต้องให้เขาดับตู้ ต้องให้เขาดับเครื่องเสียงถ้าลงบนตู้
ฮะ อ๋อนี่นะ
ฮะว่า <laughs> ว่าภาษาอังกฤษอะไรแล้ว ภาษาอังกฤษคือฮะภาษา <laughs> โอ้ยหัวจะปวดกับควานช้างจ้า <laughs> เขาอยากถ่ายรูป
ไม่ได้กระเป๋าตังค์มาเลยก็มาเอาเลย
ไม่เป็นไร
ต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูป
มี ไม่ได้ฮะร้อน
ถ่ายให้
เอา
เอาทุกเพลงอ่ะเราดิ
โอ้ยพะไยเอ้ย
เออเดี๋ยวคอนี้เองแล้วไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ยังดีนะเขามีสติตลอดเวลา
เด้อบ้านนี้เด้อ
เศร้ามาแล้วค่ะ
บ้านเอาไว้เด้อ เวลารับงานต้องดูบ้านด้วยเด้อ
ถ่ายรูป เสื้อไหมล่ะ ไม่น่ะ
เฮ้ยสวยแล้ว
ตัวน้อยมันไม่ขึ้นอ่ะตัวน้อย
ลงเร็วๆ ขึ้นนะพี่เข้มกลับบ้าน
กลับบ้านเด้อ
กลับบ้านพี่เข้มกลับบ้าน โอเค
ต้องใจเย็น
ต้องโอเอา
ต้องโอเอาต้องใจเย็น
ขึ้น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  ไป
เอาใจ
ขึ้นฮะ
ถ้าหมาไม่รู้ใจก็เอาชยาไม่ได้นะคะ
ลุงขึ้นรถลุงลุงกลับบ้านขึ้นรถ เออ ขึ้นรถเร็ว
คุณลุงคุณลุงขึ้นคุณลุง
คุณลุงขึ้นลุง เกาะเกาะเกาะช่วยพี่หน่อย
ทำได้ไงมันถอยยาวถึงวัดเลย วันนี้ใช่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไปลุงไปไปเร็วเร็วไปเถอะลุงก้าวก้าวลุงก้าว ก้าวไปลุง กลับบ้านลุง เดี๋ยวให้พี่โอ้ย เดี๋ยวให้พี่มาช่วยแกะให้พี่มามัดก่อน เออให้พี่มาก่อให้พี่มามัดก่อน
เอาไปบ้านแล้วมันจังน้อยอยู่ ห้าอ้อมมืออยู่ โอ้ยอ่อนหมดมันแล้วนะ
ช็อตลืมถ่ายช็อตเด็ด <laughs> ไม่ส่ง ใจเย็นๆกับลุง คุณลุงอย่าใจร้อน ไป
ไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปขึ้นรถลุงขึ้นไปลุงกลับบ้าน
บางคำจะขึ้นไหม
ตะขออย่ารุดตะขออย่ารุด โอ้ย
ไป
เดี๋ยวก็ได้วิ่งตามอีกอ่ะ
กลับบ้านกลับบ้านเก่งโอ้เก่ง
โอ้ โอ้ลุงเก่งลุงเก่งมากเลย เออลุงก้าวก้าวก้าวเออ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เออลุงโอ้เก่งมาก ยกเร็วๆ กลับบ้านได้ มีเด็กน้อยงอแงไม่ขึ้นรถนะคะเดินมาเป็นกิโลเลย ขึ้นได้แล้วนะคะ อามี่ช้างขี้ใส่หัว
ตีลังกา
ปิดประตูด้านบน